scp หกหกหก J Dr.gerald อันตราย คาร์ด ยูคิด มาตรการกักกันพิเศษ อนุญาตให้บุคลากรคลาสดีและตัว Dr.gerald เองนั้นเข้าใกล้พาหนะที่ Dr.gerald เป็นผู้ขับขี่เท่านั้น และให้เตรียมถุงเก็บศพเป็นจำนวนเท่ากับผู้โดยสารบนพาหนะ ยกเว้นของ Dr.gerald เอง ทั้งนี้ให้เตรียมทีมพยาบาลไว้ในกรณีที่ Dr.gerald ขับเข้าไปในเขตชุมชนหรือพื้นที่ที่อาจจะเป็นอันตราย เช่น โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ และโรงกลั่นสารเคมี รายละเอียดเพิ่มเติม ทุกคนที่อยู่บนพาหนะที่ Dr.gerald ขับจะต้องตายแน่นอน จากการทดลองนั้น แม้จะหนีออกจากพาหนะแล้ว ก็ไม่รอดอยู่ดี ซึ่งอาจจะถูกพาหนะอื่นชนในเวลาไม่นานนัก แต่น่าประหลาดใจที่ Dr.gerald เองกลับรอดมาได้ทุกครั้ง ไม่ว่าพาหนะนั้นจะเจออะไรมาบ้าง นอกจากนี้วัตถุที่เป็นอันตรายทุกชนิด ดูเหมือนจะเป็นอันตรายมากกว่าเดิม เมื่อเจอเล่าขับพาหนะเข้าไปใกล้ มีดจะตัดหรือแทงได้ลึกกว่าความคมปกติเป็นอย่างมาก ถังน้ำมันธรรมดาจะระเบิดเมื่อถูกสัมผัสเบาๆ อาคารจะเปราะบางกว่าปกติ ผู้คนที่เดินไปมาดูเหมือนจะลืมสัญชาตญาณการเอาตัวรอด และโดดเข้าขวางทางในขณะที่รถของ Dr.gerald ขับผ่าน ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่จักรยานธรรมดาก็ตาม ก็สามารถสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลเทียบเท่าได้กับพายุทอร์นาโดระดับสามเลยทีเดียว ภาคผนวก หกหกหกขีดหนึ่ง ห้าม Dr.gerald เข้าใกล้ scp สี่หกสอง รถยนต์อันตรายในระยะ ยี่สิบห้า เมตร เพราะจะยิ่งทำให้มันมีความเป็นอันตรายเพิ่มมากขึ้นหลายร้อยเท่า ภาคผนวกฉบับที่สอง หกหกหกขีดสอง ทางสถาบันได้มีแผนการจะสร้างพาหนะที่ใช้ใส่ scp หกแปดสอง ได้นานพอให้เจอเล่าขับได้ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ scp หกแปดสอง เนี่ย กิ้งก่ามฤตยู เป็น scp ที่มีความเป็นอันตรายร้ายแรง ต่อสถาบันของ scp มากเลยทีเดียวนะครับ เขาเลยต้องหาทางที่จะกำจัดมันให้ได้ และนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะใช้กำจัด scp หกแปดสอง นั่นเองนะครับ ก็คือให้บุคคลอันตรายอย่าง dr.gerald scp หกหกหก j เป็นคนขับรถ อาจจะเป็นรถบรรทุกนิวเคลียร์ รถบรรทุกสิ่งที่มันอันตรายมากๆ เข้าชน scp หกแปดสอง และนั่นก็เป็นวิธีการทดลองในขั้นต่อไปนะครับ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า จากที่ได้กล่าวมาข้างต้นเกี่ยวกับ scp หกหกหก j ตัวนี้นั้น มันมีความอันตรายและน่ากลัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียว คล้ายกับลีออนในเกมชื่อดังเกมผีเกมหนึ่ง ที่ไม่ว่าจะขับขี่ยวดยานพาหนะชนิดใดก็ตาม มักจะเกิดหายนะได้ทุกๆครั้งไป และสิ่งที่น่าสนใจของ scp หกหกหก j นี้นั้น ได้มีการเอ่ยชื่อของ scp สี่หกสอง ในเอกสารภาคผนวก และ scp หกแปดสอง ไว้อีกด้วย น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไป อีกทั้งยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ ZAPJACK Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ